เอาปะ บางคนที่บ้านก็เห็นจะจมทุกคลิปแหละไม่ได้จมได้พี่น้องอ่ะคอยเบ้า
จม
บอกคอยเบ้าหอยเจ้าฟังซื่อๆไม่ได้จมเบ้า
จม จม จม
ว่าฉันเบ้า
จม
ฉันเบ้าซื่อๆเนี่ยว่า ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
เสียงดังๆไง
ชาวบ้านที่ตื่น
บอกพอตื่นหลับเขานอนหลับก็แห้งหลับอันเมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านได้ตำส้มตำนะครับใส่ปูแป้นแล้วก็มีขนมจีนลวกอันอันนี้เป็นขนม ขนมข้าวข้าวเกรียบอ่ะมโนราทอดกรอบไหมโอ้มโนราไหมข้าวเกรียบมโนรา
เขาสวยด้วย เขาสวยด้วย
ผักสลัดทอด หมูอ้วนบ่มักขลุกข้าวปุ้นพี่น้อง ก็เลยหุงข้าวให้หมูอ้วนกิน
เนี่ยแต่
อืม นี่ ขนมจีนอันเหนียวนุ่มพี่น้องเลย ตำนัวๆเอาปะ
อืม
อืม ครับ กินข้าวผักสลัดทอดกรอบๆ อืม ใช้พริกแห้งไหมพี่น้อง ปูปลาร้านัวๆ
อืม
ปากวัว อืมนัว อืม พออยากกินน้ำ
เออตัดสักทีเถอะ
เมื่อนี้กัน ไปเห็นงาน สองคนไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเนี่ยอดเอา เอาไปกินตอนเลิกงานสนุกก็เลยมาตับส้มตำกิน
ทำไมต้องอด
อดเอาเพราะว่าเรา เก็บไว้กินตอนเย็น ประมาณอัน เรากินตอนเย็นทีเดียว ถามว่าไม่เขากินขนมกินกาแฟใช่ไหม เพราะว่า มี เอฟ ซี หลายคนบอกว่า ถ้าหมูอ้วนลดหุ่นวันนี้หนูอ้วนจะน่ารักมาก
เราตั้งใจดูโทนกินจักรยาน
เอฟ ซี บอกว่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าหลายๆคนบอก ชอบดูหมูอ้วน ถ้าคลิปขาดหมูอ้วนไปนะ จะเป็นยังไง เขาบอกหมูอ้วนพูดจาน่ารัก
ใช่ไหม
เอฟ ซี ชม
อิ่มแล้วกินละ
เขาบอกว่ากินเป็นตาแซ่บ กินผักกับเป็นตาแซ่บว่าสั่นพี่น้อง วันนี้เราไอ้ไม่ได้ทำงานร้านเดียวกันเนี่ย บริเห็นงานร้านเดียวกันพี่น้องเจ้านายจับแยก เพราะว่าอยู่ร้านเดียวกัน มันบ่ให้ได้งานพี่น้อง แต่ว่า ร้านอยู่ใกล้ๆกัน นางสองนาทีก็ถึง
หมูอ้วนเดินไปไหมฮึ
<laughs> พยาบาลอัน เคยเล่นในงานต่างสามรอบได้ไหม ประวัติศาสตร์พี่น้อง
หมูอ้วนได้สองรอบเลย
อย่างน้อยเราก็
แต่ก็เป็นปกติอยู่แล้วที่ว่าสองรอบสามรอบ
อืม
เพราะว่าหมูอ้วนอ้วน
ต้อง รู้ตัวใช่ไหม
อืม แล้วก็
ผู้ใหญ่บ้านแก่
ไม่ใช่หมูอ้วนอ้วนด้วย แล้วหมูอ้วนไม่ได้ทำแบบคนอื่นเขา
ทำอะไรทำงาน
ทำงาน
หลายคนก็น่าจะดูนะพี่น้อง อืม
ก็ทำงานนี่แหละ ชิมดูดิโอ้ยพูดข้าวเหนียวแหละ
เอากินครับคุณด้วย
ไอ้วันลอง
แซ่บ ส้มตำนัวนัว หอมมีปู อืม
คุณจะได้มีแต่พริกกับมะนาว
นะ แยกกันมันได้ก็ คอยอันปกติคอยจะบ่อยคอยได้งานเลยพี่น้อง สองรอบก็ถือว่า ทะลุเป้าแล้วแต่ละมือแต่ว่าอันมื้อนี้ได้สามรอบดีใจแห้ง ติบกับพ่อได้อัน ค่ากับข้าว ค่ารถกลับบ้านเนี่ยดีดี วันนี้มีบุญ มีบุญย้อนมีบุญย้อนยังวะเจ๊ ย้อน มูเจ้าอวยพรให้ข่อยหลายทุกคนเลย คอมเมนต์อวยพร ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่อวยพรให้ผู้ใหญ่บ้านกับน้องโมวัด ในงานพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ดีใจหลายครับ
อยู่อีกร้านนึงอยู่ร้านจะถึงอยู่ร้านเดียวกันก็ได้งานอยู่
ฮะ
ถึงอยู่ร้านเดียวกันก็ได้งานแต่ว่า เมื่อวานลูกค้าไม่เยอะเฉย
วันฉันได้งานไหม แก อยู่วันตกให้ นั่งสามวัน
ก็ปกติปกติไม่เอาเสียแล้วมั้ง
ผัดไก่ ไม่เสีย
ไม่เสียก็กิน
เอาจะกิน กินครับเพื่อก่อน ส้มตำ ตำพอดีนะเนี่ย ถ้าตำมากกว่านี้ไม่หมดอ่ะ อันนี้กินอิ่มพอดีแล้ว แซ่บ อืม ขอบคุณยังบ่ตาย
ก็บอกกินพริกอ่ะ
เฮ้ย
จะจับมะนาว อ๋อพริกก็มีแต่พริกอ่อยเนาะห่วย
เห็นว่า
เผ็ด
จะเพิ่งอันถ่วงเรียกว่าชุดไทยจะเสือสีแดง คอยเอา เสือสีแดงมา สามตัวมั้ง สามตัวสีแดง แล้วก็เสื้อผ้ามาว่าหลาย เสื้อผ้ามาไม่เยอะเน้นของกิน น้ำหนักเบิ้ลยอนของกินพี่น้อง พวกปลาร้าขอเตรียมเตรียมมาพร้อม หมูก็บอกได้ว่าตลาด อยู่อันมาเรียนหลายๆ แต่ว่าเขามาใหม่ๆเขาต้อง เตรียมมา มาเข้าไปได้เงิน เราไม่รู้ว่าจะได้เงินหรือเปล่าถูกไหม ต้องเตรียมของไว้ตุนหมดเลย พริกแห้งพริกสด ตะไคร้ใบมะกรูด ทำมากเลย หมดแล้วผมว่ากินเลย
กินได้ไหนตัวเองเอาไปคลุกหมดละ
ลืม
คลุกแล้วก็คลุกไปจ้ะ
บากินรส
บ้าบายปิดคลิปไปโหลด คลุกไปสักขนาดนั้นละ
รังเกียจเหรอ
ก็คนกินกับข้าวอยู่เนาะ
ขอโทษ ขอโทษหลายๆเด้อ
เริ่มเสียว
ตามร้านกับซิบเบิร์ด
ยาวไปหลายคลิปอะ ชิลาบอ
หึ
ชิลาบอ
ชิมหนึ่งหน่อยกันอืม เลิกงานเที่ยงคืนคนจะหอบาทอะ แวะซื้อของ ตีหนึ่งเนาะด้วย นอนดึกทุกเมื่อพี่น้อง เบาๆตัวขอยูทูบแฟร์แล้วไปงานอยู่มานามา นอนดึกตื่นเช้า ต้องทนเอาเดี๋ยวร้านไม่ก็เปิด บางคนจะว่า ก็เห็นจะจมทุกคลิปแหละไม่ได้จมได้พี่น้องอ่ะคอยเว่า
จม
บอกคอยเว่าความเจ้าฟังซื่อ
จม จม
ๆไม่ได้จมเบ้า
จม
ว่าฉันเบ้า
จม
ฉันเบ้าซื่อๆเนี่ยว่า
จมแล้วนะ
เอา ปิดคลิปดีกว่า สร้างคน ใช่ปะ
ได้ได้ปะ
เอาพี่น้อง อันคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ขอพูดอะไรนะครับเรื่องที่ติดตามรับชมคลิปตัวข่อยสองคน ก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนและที่สำคัญมีเงินทองใส่หลายๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตัวข่อยแน่อันทาง YouTube ก็ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแล้วก็แฟนเพจ Facebook เป็นเพจใหม่แล้วพี่น้องเพจเก่าเขาไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแฟนเพจพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแฟนเพจครับพี่น้องเอ้ามื้อนี้ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอกันไหมคลิปหน้า
อาจารย์ชูเนี่ย
คลิปใดคลิปใดก็มีแต่เผ็ดหมูอ้วนก็ได้ เอฟ ซี ก็บ่นว่าทำไมตามให้หมูอ้วนเผ็ดจัง